สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการยานยนต์ นั่นก็คือ SsangYong KGM Futuristic 125X รถจักรยานยนต์แนวฟิวเจอริสติกที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ล้ำยุค เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่เพื่อความสนุกสนาน หลายคนคงคุ้นหูกับชื่อ SsangYong ในฐานะค่ายรถยนต์สัญชาติเกาหลีใต้ แต่ครั้งนี้ SsangYong ได้ก้าวเข้าสู่โลกของมอเตอร์ไซค์อย่างเต็มตัว ภายใต้แบรนด์ KGM ซึ่งถูกวางตำแหน่งให้เป็นซีรีส์มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่มีความล้ำสมัย และ Futuristic 125X ก็ถือเป็นโมเดลแรกที่เปิดตัวมาเพื่อสร้างกระแสความตื่นเต้น เริ่มกันที่งานออกแบบ Futuristic 125X มาในสไตล์ที่แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไป เส้นสายตัวถังถูกเน้นให้มีความเฉียบคม ผสานเข้ากับไฟหน้า LED ดีไซน์แบบตาเหี่ยวที่ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำอนาคต ชุดแฟริงด้านหน้าและด้านข้างถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมสันชัดเจน คล้ายกับยานพาหนะจากโลกอนาคตในขณะที่ตัวเฟรมและโครงสร้างยังคงมีความแข็งแรงทนทานตามมาตรฐานการผลิตของ SsangYong มิติรถนั้นมีขนาดกระทัดรัดพอเหมาะกับการใช้งานในเมืองเบาะนั่งถูกออกแบบให้เพรียวบาง แต่ยังคงความสบายสำหรับผู้ขับขี่ ระบบแฮนด์บาร์สูงเล็กน้อยช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างคล่องแคล่วในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ส่วนล้อหน้าและล้อหลังใช้ล้อแม็กดีไซน์พิเศษ ขอบล้อสีทูโทนที่เข้ากับโทนสีรถแบบฟิวเจอริสติก ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเมทัลลิกน้ำเงินไฟฟ้าหรือสีดำด้าน ในด้านเทคโนโลยี Futuristic 125X ถูกติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital TFT ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันการแจ้งเตือนระบบต่างๆ รวมถึงยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ ผู้ขับสามารถรับสายโทรศัพท์ฟังเพลง หรือดูการแจ้งเตือนแผนที่ได้จากหน้าจอโดยตรง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่ออกแบบให้ผู้ใช้สามารถสตาร์ทรถด้วยระบบ Keyless Smart System เพียงพกรีโมทไว้กับตัวก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้ทันทีเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน พูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ Futuristic 125X มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 125 cc แบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ให้กำลังเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่ถูกพัฒนาใหม่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรแม้ขับขี่ต่อเนื่องยาวนาน อัตราเร่งตอบสนองได้รวดเร็วเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถคล่องตัวแต่ยังมีบุคลิกที่ทันสมัย ด้านระบบกันสะเทือนก็ถูกออกแบบมาให้รองรับการขับขี่ในหลากหลายสภาพถนน ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีในขณะที่ด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวปรับระดับได้ทำให้ผู้ขับขี่สามารถปรับเซตตามความต้องการ ไม่ว่าจะขับเดี่ยวหรือซ้อนสองคนก็ยังคงนุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกก็เป็นอีกจุดสำคัญ Futuristic 125X มาพร้อมดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ แม้ในถนนลื่นหรือฝนตกก็ยังคงควบคุมรถได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นยิ่งขึ้นคือการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ 125 ซีซีถูกปรับจูนให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ทำให้มีมลพิษต่ำประหยัดน้ำมัน และเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งเท่และเป็นมิตรต่อโลก ถ้าพูดถึงกลุ่มเป้าหมายของ SsangYong KGM Futuristic 125X ก็คงหนีไม่พ้นคนรุ่นใหม่ในเมืองใหญ่ ที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใคร มีดีไซน์ล้ำสมัยขับขี่ง่าย และมีเทคโนโลยีอัจฉริยะครบครัน แต่ขณะเดียวกันก็ยังตอบโจทย์ด้านประหยัดพลังงานและความคุ้มค่าในการใช้งานประจำวัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาส 125 cc Futuristic 125X อาจไม่ได้เน้นแรงม้ามากที่สุดแต่สิ่งที่เหนือกว่าคือเอกลักษณ์ด้านดีไซน์ เทคโนโลยีที่อัดแน่นและภาพลักษณ์ของ SsangYong ที่ต้องการสร้างความแตกต่างจากแบรนด์ญี่ปุ่นและยุโรป ซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้แม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ในระดับที่จับต้องได้ เพื่อเจาะตลาดวัยรุ่นและวัยทำงานที่ต้องการรถสวยทันสมัย โดยมีแพ็กเกจการรับประกันและบริการหลังการขายจาก SsangYong ที่สร้างความมั่นใจได้ในระยะยาว สรุปแล้ว SsangYong KGM Futuristic 125X คือมอเตอร์ไซค์ที่รวมเอาความล้ำอนาคต สมรรถนะเพียงพอเทคโนโลยีที่ครบถ้วนและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่แตกต่างจากทั่วไป มีความเป็นเอกลักษณ์ และตอบโจทย์การใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างมาก นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ SsangYong KGM Futuristic 125X มอเตอร์ไซค์ดีไซน์อนาคตจากเกาหลีใต้ ที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อมอเตอร์ไซค์ 125 cc แบบเดิมๆ หากคุณชื่นชอบความล้ำสมัยและอยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ คงต้องบอกว่ารุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่